ยุงลายเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิกา และโรคไข้ปวดข้อยุงลาย แหล่งวางไข่ของยุงลาย คือภาชนะขังน้ำที่น้ำมีลักษณะนิ่ง ใส และสะอาด หลังจากวางไข่ หนึ่งถึงสอง วัน ไข่จะกลายเป็นลูกน้ำ หลังจากนั้น ห้าถึงเจ็ด วัน ลูกน้ำจะกลายเป็นตัวโม่ง และใช้เวลาอีก หนึ่งถึงสอง วัน ตัวโม่ง จะกลายเป็นยุงลายตัวเต็มวัย แหล่งวางไข่ยุงลายในโรงแรมและรีสอร์ทที่พนักงานควรให้ความสนใจในการสำรวจและกำจัด อ่างบัว แจกัน ศาลพระภูมิ ถาดรองน้ำทิ้งหลังตู้เย็น ถาดรองน้ำตู้กดน้ำ พืชใบกาบ เช่น สับปะรดสี กล้วยประดับ เฟิร์นข้าหลวง จานรองกระถาง แจกัน หรือกระถางไม้น้ำ ซุ้มน้ำตก อ่างสปา รางน้ำฝน เศษภาชนะที่ไม่ใช้แล้ว หรือเศษใบไม้ ยางรถยนต์เก่า ถังขยะที่ไม่มีฝาปิด ยุงลายกำจัดได้ กำจัดง่ายในระยะลูกน้ำ ร่วมป้องกันและกำจัดแหล่งวางไข่ยุงลายพาหะนำโรคร้าย เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้แขกพิเศษของคุณ ติดตามข่าวสารโรคไข้เลือดออกได้ที่ Facebook Fanpage รู้ทันโรคแมลง